แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินได้ฟังข่าวคราวของสถานการณ์ความไม่ปลอดภัยในอาหารที่เรารับประทานกันทั่วไปนะคะ ผ่านทางหน้าหนังสือหรือสื่อพิมพ์ต่างๆ กันมาบ้างแล้ว ค่ะ จากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางด้านอาหารกระทรวงสาธารณสุข ได้ไปสำรวจตลาดอาหารนะคะ มาเดือนละหนึ่งครั้ง ปรากฏว่าประเทศไทยของเราเนี่ย ยังไม่ปลอดภัยจากสารปนเปื้อน โดยเฉพาะยาฆ่าแมลงค่ะ ซึ่งพบมากเป็นอัตรามากเลยทีเดียว ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงยาฆ่าแมลงที่พบกันในอาหารนะคะ แล้วก็จะนึกถึงยาฆ่าแมลงในพวกพืชหรือผักผลไม้ต่างๆ อย่างเช่นคะน้ากะหล่ำแตงโม ซึ่งเชื่อเลยว่าท่านผู้ชมอีกหลาย ๆ ท่านก็คงยังนึกไม่ถึง หรือยังไม่ทราบว่ามีการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงในเนื้อสัตว์แปรรูปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเค็ม ปลาหวาน กุ้งแห้ง ปลาแดดเดียว หรือแม้กระทั่งปลาร้าที่เราคุ้นหู คุ้นกลิ่น คุ้นรสชาติกันอยู่นี่แหละค่ะ ดังนั้นกบนอกกะลาในสัปดาห์นี้จะขอเสนอเรื่องราวความน่าสนใจในยาฆ่าแมลงในเนื้อสัตว์แปรรูปค่ะ
แล้วฉันก็เดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชม มาอยู่ที่ตลาดสดแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับบรรยากาศของการค้าขายของตลาดแห่งนี้กันค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะตลาดแห่งนี้นะคะ มีทั้งของที่ระลึก มีทั้งสินค้าของฝากนะคะ แล้วก็อาหารมากมายเลยค่ะ โดยเฉพาะอาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ที่นี่นะคะก็มีทั้งปลาเค็ม กุ้งแห้งแล้วก็กุ้งแห้งนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกซื้อได้นะคะจากตลาดที่นี่ค่ะ ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะที่ได้เห็น บรรยากาศของตลาดแห่งนี้นะคะ ก็คงอยากจะมาจับจ่ายซื้อของจากตลาดแห่งนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะคะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนที่ท่านผู้ชมนะคะ จะไปเลือกซื้ออาหารกันนะคะ ท่านผู้ชมมั่นใจได้อย่างไรคะว่าท่านผู้ชมจะได้รับ อาหารที่ถูกต้องตามสุขอนามัยจริง ๆ และไม่มีสารปนเปื้อนค่ะ
ฉันเห็นว่ามันกว้างใหญ่ ทำยังไงฉันจึงจะรู้ ใครเขาก็พูดกัน ฉันก็ฟังอยู่ไม่คิด
ต่อไปนะคะเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปพบกับเหตุการณ์จำลองนะคะของผู้ที่รับประทานนะคะ อาหารแปรรูปจากเนื้อสัตว์ที่มีการปนเปื้อนจากยาฆ่าแมลงกันค่ะ
เอ้ยกรรมใครทำให้มันเกิด มันจึงเลยเถิดละเมิดกับตัวฉัน ไม่รู้ทำอะไรเมื่อชาติก่อน ไม่ได้พักผ่อนนอนน้อยอยู่ทุกวัน ไม่เข้าใจทำไร
โอ๊ย เวียนหัวตาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ อุ้ย แกเป็นเพราะเบาหวานปะวะ ไม่รู้อ่ะ มันแบบ มันเสียอะไรหมดแล้วอ่ะ
การปนเปื้อนของเนื้อสัตว์นั้นเกิดได้ทุกขั้นตอนตั้งแต่ก่อนสัตว์ตาย การฆ่าไปถึงผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์พร้อมรับประทาน ความหมายของการปนเปื้อนหมายถึง การพบบางสิ่งที่ไม่ต้องการในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และทำให้ผลิตภัณฑ์บริโภคไม่ได้ หรือไม่ปลอดภัยต่อการบริโภค อาจมีสาเหตุจากการปนเปื้อนจากสารเคมี ยาปฏิชีวนะ และจุลินทรีย์ เนื้อสัตว์จัดเป็นอาหารที่เน่าเสียได้ง่าย เนื่องจากมีความชื้นหรือค่า water activity ซึ่งหมายถึงปริมาณน้ำอิสระในอาหารที่จุลินทรีย์สามารถนำไปใช้ในการเจริญได้ เราทำรู้จักกับยาฆ่าแมลงก่อนนะครับ ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีสำหรับกำจัดแมลง หมายถึงสารเคมีหรือส่วนผสมของสารเคมีใดๆที่ใช้สำหรับป้องกันกำจัด หรือขับไล่ศัตรูพืชและสัตว์ ซึ่งหากเกษตรกรบางคนใช้ในปริมาณมากเกินไป อาจทำให้สารเคมีตกค้างมากับผักหรือผลไม้สด ปลาแห้ง อันตรายจากยาฆ่าแมลง เมื่อเรากินเข้าไปมากๆในครั้งเดียว อาจส่งผลเกิดพิษแบบเฉียบพลัน หรือไม่ก็สะสมอยู่ในร่างกาย ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ รูปแบบของยาฆ่าแมลงมีหลายรูปแบบที่พบในประเทศไทย และเป็นที่นิยมที่ใช้กันก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง
Aerosol.
เป็นการบรรจุของเหลวใส่ลงไปในกระป๋องอัดความดัน ซึ่งจะมีปริมาณสารออกฤทธิ์เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และจะถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของสเปรย์หรือหมอกควัน รูปแบบนี้สะดวกในการใช้ เพราะสามารถใช้ได้ทันทีและง่ายต่อการเก็บ สอง
Eight.
เป็นการผสมของสารออกฤทธิ์กับสิ่งที่แมลงกิน ซึ่งเมื่อแมลงกินเข้าไปจะเกิดผลต่อร่างกายทันที ดังนั้นควรจัดเก็บให้ปลอดภัยจากเด็ก สัตว์เลี้ยง และสัตว์ที่ไม่ใช่เป้าหมายที่จะกำจัด สาม
Chalk.
เป็นการผสมสารออกฤทธิ์กับผงแป้ง ซึ่งจะเกิดผลต่อแมลงด้วยการสัมผัสกับสารออกฤทธิ์ แหล่งที่มาของยาฆ่าแมลงสันนิษฐานว่ามีสามประการดังนี้คือ หนึ่ง วัตถุดิบที่เป็นปลาอาจมียาฆ่าแมลงตกค้าง จากแหล่งน้ำที่ปนเปื้อนยาฆ่าแมลงกำจัดศัตรูพืชของเกษตรกร ที่ลงสู่แหล่งน้ำอันเป็นที่อาศัยของปลา แต่ก็มีความเป็นไปได้น้อยที่สุด สอง อาจเกิดจากกระบวนการผลิตเนื่องจากผู้ผลิตฉีดพ่นเพื่อป้องกันและขับไล่แมลงวันระหว่างที่นำไปตากแดด และ สาม อาจมาจากพ่อค้าแม่ค้าฉีดยาฆ่าแมลงระหว่างที่วางจำหน่าย เพื่อป้องกันแมลงวันมาตอมและวางไข่โดยสองสาเหตุหลังนี้เป็นไปได้มากที่สุด
คุณหมอคะดิฉันมีอาการอย่างเงี้ยค่ะคือว่าแบบว่ารู้สึกปวดท้องแล้วก็มีอาการอาเจียนเล็กน้อยอะค่ะเป็นอะไรก็ไม่ทราบอะค่ะถ่ายตลอดเลยอะค่ะคุณหมอ โอ้ยนี่ก็เริ่มป่วยอีกแล้วอะค่ะโอ้คุณหมอคะมื้อสุดท้ายอะค่ะดิฉันไปกินปลาหวานแดดเดียวมานะคะไม่รู้มันเกี่ยวกันไหมอะคะคุณหมอ
อืม ดูจากอาการแล้ว สาเหตุน่าจะมาจากคุณรับประทานอาหารที่มีการปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงเข้าไปนะครับ ซึ่ง หมอจะขอแบ่งสารกำจัดแมลงที่พบในเนื้อสัตว์แปรรูปออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจก่อนนะครับว่า มีทั้ง หนึ่ง สารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต สารกำจัดแมลงกลุ่มนี้เป็นสารอินทรีย์ที่มีฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบสำคัญ ซึ่งกลไกการออกฤทธิ์ สารพวกนี้จะไปรวมตัวกับเอนไซม์อะซิทิลโคลีนเอสเทอเรสอย่างถาวร ทำให้เกิดการสะสมของอะซิทิลโคลีน โดยตามปกติเมื่ออะซิทิลโคลีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่งที่ออกฤทธิ์ตรงบริเวณไซแนปส์ แล้วจะถูกทำลายด้วยเอนไซม์โคลีนเอสเทอเรส แต่การรวมตัวระหว่างฟอสเฟตอินทรีย์ในสารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตกับเอนไซม์โคลีนเอสเทอเรสอย่างถาวร จะทำลายฤทธิ์เอนไซม์นี้ทำให้เกิดการคั่งของปริมาณของอะซิทิลโคลีนมากมายที่บริเวณนั้น ทำให้เกิดการกระตุ้นเซลล์ประสาทอย่างมากมาย และติดต่อกันไปเรื่อยไป โดยเฉพาะในระบบพาราซิมพาเทติกและระบบที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย
สารกำจัดแมลงกลุ่มนี้มีการใช้มากที่สุด เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง และราคาไม่แพง แต่ข้อเสียคือมีความเป็นพิษต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมสูง การเป็นพิษจากสารกลุ่มนี้เป็นปัญหาที่พบได้บ่อย และผู้ป่วยมีอันตรายสูง สารเคมีกำจัดแมลงที่อยู่ในกลุ่มนี้มีจำหน่ายในท้องตลาดมากมายหลายชนิด ที่รู้จักกันแพร่หลายคือ เมทิลพาราไทออน มาลาไทออน ดี ดี วี พี ที่อยู่ในสเปรย์กำจัดยุงแมลงสาบ ปลวก มด มอด ครับ
อาการพิษแบบเฉียบพลันเมื่อได้รับพิษเหล่านี้เข้าไป ก็มีสามแบบคือ หนึ่ง อาการพิษแบบมัสคารินิก ส่วนใหญ่ พบที่กล้ามเนื้อเรียบหัวใจ และต่อมมีท่อ อาการที่เกิดขึ้นในระยะแรกคือเบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน ท้องเดิน น้ำตาไหล น้ำลายไหล เหงื่อออก หัวใจเต้นช้า ม่านตาหรี่ ถ่ายอุจจาระและปัสสาวะกั้นไม่อยู่ เกิดอาการเกร็งของหลอดลม หลอดลมมีเมือกและเสมหะมาก สอง อาการพิษแบบนิโคตินิก อาการพิษแบบนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการสะสมของอะซิทิลโคลินที่ปลายประสาทของระบบประสาทอัตโนมัติ อาการที่เกิดขึ้นคือกล้ามเนื้อถูกถูกกระตุ้นมากกว่าปกติ มีการกระตุกกล้ามเนื้อที่หน้า หนังตา ลิ้น ถ้าอาการรุนแรงขึ้นจะพบว่ากระตุกมากทั่วทั้งร่างกาย ต่อมาจึงจะเกิดอาการอ่อนเพลียตามกล้ามเนื้อทั่วไป และเกิดเป็นอัมพาตของกล้ามเนื้อในที่สุด หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตสูง การหายใจล้มเหลว สาม อาการทางสมอง เนื่องจากความผิดปกติของระบบประสาทส่วนกลาง อาการที่พบได้แก่มึนศีรษะ ปวดศีรษะ งง ซึม กระสับกระส่าย ถ้าอาการมากอาจชักและหมดสติได้ สี่ ผู้ป่วยที่มีอาการมากอาจตายได้ เนื่องจากระบบการหายใจล้มเหลว ซึ่งอาจเกิดขึ้นได้จากหลอดลมติดตีบตัน กล้ามเนื้อของระบบการหายใจเป็นอัมพาตและศูนย์ควบคุมการหายใจในสมองหยุดทำงาน ในรายที่มีอาการไม่รุนแรง อาการจะดีขึ้นใน สองถึงสาม วัน แต่จะอ่อนเพลียไม่มีแรงเป็นเวลานาน ส่วนอาการพิษแบบระยะยาว สำหรับสารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตบางชนิด อาจก่อให้เกิดอาการพิษทางระบบประสาท ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งอาการพิษดังกล่าวเริ่มเกิดขึ้นที่ส่วนปลายระบบประสาทของขาก่อน ต่อมาจะมีอาการเดินโซเซ เสียความรู้สึก กล้ามเนื้ออ่อนเพลีย ต่อมาจะเพิ่มความรุนแรงมากขึ้น อ่อนเพลียมากขึ้น และเริ่มเป็นตาม เนื่องจากระบบกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ประสาทในไขสันหลัง การขาดการสังเคราะห์สารบางชนิด จึงทำให้เกิดกระบวนการ dying back หลังจากเกิดอาการพิษนี้แล้วประมาณ สองถึงสาม วัน ถึง สอง อาทิตย์ อาการจะดีขึ้นอย่างช้าๆ สอง สารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาเมต
สารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บอเนต มีสูตรโครงสร้างที่มีไนโตรเจนประกอบ สารที่สังเคราะห์แล้วนำออกมาวางจำหน่ายเป็นชนิดแรก คือ คาร์บาริล เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมานานกว่า ยี่สิบ ปี ส่วนใหญ่นำไปใช้ประโยชน์ทางเกษตรกรรม เช่น มีโทเมล ชื่อทางการค้าคือ แลนเนต สำหรับชนิดที่ใช้ในครัวเรือนได้แก่ โพรบ็อกเซอร์ ในสเปรย์กำจัดแมลงหลายชนิด มีลักษณะโครงสร้างคล้ายคลึงกับสารกำจัดแมลงกลุ่มออร์กาโนฟอสเฟต
กลไกการออกฤทธิ์และพิษจึงคล้ายคลึงกับสารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต แต่มีข้อแตกต่างกันดังนี้ การเกิดพิษเนื่องจากการดูดซึมผ่านผิวหนังของสารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาเมตจะน้อยกว่ามาก แต่ก็ใช้หลักการเดียวกัน สารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตยับยั้งการทำงานของเอนไซม์อะซิทิลโคลินเอสเทอเรสแบบถาวร ส่วนกลุ่มคาร์บาเมตยับยั้งไม่ถาวร ดังนั้นอาการของโรคที่เกิดจากกลุ่มคาร์บาเมตจะรุนแรงน้อยกว่า และมีระยะเวลาสั้นกว่า สารกำจัดแมลงกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตผ่านระบบประสาทส่วนกลางได้ดี ส่วนกลุ่มคาร์บาเมตไม่ผ่าน ดังนั้นจึงไม่พบอาการทางสมอง เช่น ชัก หรือโคม่า
กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยผลวิเคราะห์ว่าปลาร้า ปลาเค็ม ปลาแห้ง ปูเค็ม หอยดอง และวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตปลาร้า นั้นมีไตรโคฟอน ซึ่งจัดเป็นสารกำจัดศัตรูพืชกลุ่มออร์กาโนฟอสเฟต ตกค้างในปลาร้า คิดเป็นร้อยละสิบสาม หากผู้บริโภคได้รับสารนี้ทำให้รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน ท้องร่วง และอาจรุนแรงถึงขั้นชักหมดสติ แนะนำเลือกซื้อปลาร้าจากแหล่งจำหน่ายที่สะอาด หรืออยู่ในภาชนะบรรจุที่มีฝาปิด และควรบริโภคปลาร้าที่ปรุงสุก
ปลาร้าเป็นอาหารหมักที่มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง ที่เป็นผลมาจากความสามารถในภูมิปัญญาของคนไทย ถือเป็นการถนอมอาหารประเภทหนึ่ง ที่ทำให้สามารถเก็บอาหารไว้รับประทานได้นาน กรรมวิธีการผลิตปลาร้า นิยมนำปลาไปหมักในภาชนะ เช่น โอ่ง ไห หรือถังที่มีทั้งฝาปิดมิดชิด และภาชนะปากกว้างที่ฝาปิดไม่สนิทพอ จนทำให้มีอาจมีแมลงวันมาตอม และเกิดเป็นหนอนแมลงวันขึ้น ดังนั้นผู้ประกอบการจึงหาวิธีการป้องกันแมลงวันจนอาจทำให้เกิดการตกค้างยาฆ่าแมลงในปลาร้าได้ หากผู้บริโภคปลาร้าต้องการบริโภคปลาร้าให้ปลอดภัย ควรเลือกซื้อจากแหล่งจำหน่ายที่สะอาด หรืออยู่ในภาชนะบรรจุที่มีฝาปิดสนิท และควรบริโภคปลาร้าที่ปรุงปลาแห้ง กุ้งแห้ง และหมึกแห้ง เหตุที่พบยาฆ่าแมลงในอาหารจำพวกนี้ หนึ่ง อาจมีสาเหตุมาจากสารฆ่าแมลงที่ใช้ในการเกษตร และปนเปื้อนไปในดิน ในน้ำ แล้วเข้าไปสะสมอยู่ในตัวปลา หมึก และกุ้ง แต่เท่าที่มีการศึกษา ปริมาณที่ปนเปื้อนอย่างนี้มีไม่มากนัก สอง อาจมีการจงใจนำปลา หมึก และกุ้งไปชุบสารฆ่าแมลง เพื่อป้องกันแมลงวันมาตอมและวางไข่ ซึ่งวิธีการเช่นนี้นับว่าเป็นวิธีที่อันตรายต่อผู้บริโภคเป็นอย่างมาก ดังนั้นหากประชาชนต้องการบริโภคปลาเค็ม ปลาแห้ง หมึกแห้ง และกุ้งแห้งที่ปลอดภัย ก็ควรสังเกตดูว่ามีแมลงวันมาไต่ตอมอยู่บ้างหรือไม่ เพราะถ้าหากแมลงวันหรือมดยังมาใกล้ๆอาหารจำพวกนี้อยู่ ก็สามารถเป็นเครื่องชี้วัดได้ว่าไม่น่ามีการพ่นหรือแช่สารยาฆ่าแมลงค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะทางรายการหวังว่าท่านผู้ชมนะคะคงจะได้รับสาระความรู้นะคะมากมายเกี่ยวกับการปนเปื้อนยาฆ่าแมลงในเนื้อสัตว์แปรรูปและจะสามารถนำความรู้ต่างๆนี้นะคะไปใช้ในการเลือกสรรอาหารที่ดีต่อสุขภาพได้ในช่วงท้ายนี้นะคะทางรายการก็มีคำแนะนำดีๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ
คำแนะนำจากทางรายการ หากต้องการเลือกบริโภคให้ปลอดภัย ก็ควรต้องมีการสังเกตเวลาซื้อ โดยสังเกตจากสภาพแวดล้อม เนื่องจากปกติแล้ว อาหารจำพวกปลาร้า ปลาเค็ม ปลาแห้ง และเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลาย จะมีแมลงวันตอม แต่หากไม่มีแมลงวันตอม ก็อย่าได้วางใจซื้อ และก่อนนำมารับประทาน ควรนำมาผ่านความร้อนก่อน สำหรับผู้บริโภคที่สนใจ จะหาความรู้ในการเลือกซื้ออาหารจากเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆมาบริโภค ตลอดจนการเตรียมอาหารก่อนบริโภคที่สามารถลดการสะสมของยาฆ่าแมลงได้ เช่น การคัดเลือก การล้าง การปรุงอาหาร เพื่อให้อาหารมีความปลอดภัย ก่อนที่จะนำมาบริโภคได้ จากหน่วยเคลื่อนที่เพื่อความปลอดภัยด้านอาหารของออ ยอที่ไปประชาสัมพันธ์ในสถานที่ต่างๆใกล้บ้าน
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทาง